ฝันสลายที่ชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียน บ้านพักตากอากาศที่เคยเป็นสวรรค์สำหรับการเกษียณอายุกำลังจะกลายเป็นปัญหาทางกฎหมายครั้งใหญ่ สหภาพยุโรปหรือ EU ประกาศกร้าวเตรียมใช้มาตรการควบคุมชายแดนอย่างเข้มข้นที่สุดหลัง Brexit พุ่งเป้าไปที่เจ้าของบ้านหลังที่สองชาวอังกฤษกว่าครึ่งล้านคน ซึ่งรวมถึงคนไทยสัญชาติอังกฤษที่ลงทุนซื้อบ้านในสเปนหรือฝรั่งเศส กฎ เก้าสิบ วันที่จำกัดการพำนักกำลังถูกบังคับใช้แบบไม่มีข้อยกเว้น ใครอยู่เกินกำหนดอาจต้องเผชิญกับโทษปรับมหาศาล และความเสี่ยงที่จะถูกขับไล่ออกจากทรัพย์สินของตัวเอง เกิดอะไรขึ้นกับความฝันในยุโรปที่พังทลายลงในชั่วข้ามคืน วันนี้นะคะหม่อมจะมาเจาะลึกปัญหาที่ทำให้เจ้าของบ้านถูกเปลี่ยนสถานะเป็นผู้บุกรุกให้ฟังกันค่ะ
วันนี้หม่อมมีเรื่องใหญ่ที่สร้างความสั่นสะเทือนให้กับชาวอังกฤษค่ะ รวมถึงเพื่อนๆคนไทยจำนวนมากนะคะ ที่ถือสัญชาติอังกฤษ แล้วก็มีบ้านพักตากอากาศอยู่ในประเทศสหภาพยุโรปหรือว่า EU นั่นก็คือข่าวที่ว่า EU กำลังขู่ที่จะบังคับใช้กฎหมายตรวจคนเข้าเมืองอย่างเข้มงวด ถึงขั้นขับไล่เจ้าของบ้านหลังที่สองชาวอังกฤษออกจากพื้นที่ หากพวกเขาพำนักเกินระยะเวลาที่กำหนด จากภาพความฝันของการเกษียณอายุอย่างสงบสุขในไร่องุ่นที่ฝรั่งเศส หรือว่าชายหาดอบอุ่นที่สเปนกำลังจะกลายเป็นฝันร้ายทางกฎหมาย นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดหลัง Brexit ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่มีบ้านพักตากอากาศอยู่ในสหภาพยุโรปไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยล่ะค่ะ หม่อมเชื่อว่าหลายท่านนะคะคงจะมีญาติหรือว่าเพื่อนที่เดินทางไปมาระหว่างอังกฤษกับยุโรปอยู่เสมอนะ เช่นญาติของหม่อมเองนะคะ ก็ซื้อบ้านตากอากาศอยู่ที่ฝรั่งเศสค่ะ ท่านก็ต้องเดินทางไปกลับทุกๆสามเดือนนะคะ เพื่อดูแลบ้านทั้งสองหลังนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เหนื่อยแล้วก็มีภาระในการดูแลรักษาอย่างมากเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาย้อนทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมปัญหานี้ถึงเกิดขึ้นนะคะ ก่อนปี สองพันยี่สิบเอ็ด สมัยที่สหราชอาณาจักรยังเป็นสมาชิก EU การเป็นพลเมืองอังกฤษหมายความว่าคุณมีสิทธิ์ในเสรีภาพในการเดินทางแล้วก็ตั้งถิ่นฐานอย่างเต็มที่ เมื่อก่อนนะ ชาวอังกฤษสามารถเดินทางเข้าออกประเทศใน EU แล้วก็พำนักในบ้านของตัวเองได้นานเท่าที่ต้องการค่ะ จะไปพักตลอดฤดูร้อน หก เดือนรวด หรือว่าจะสลับไปมาระหว่างอังกฤษกับยุโรปก็ไม่เป็นปัญหาเลยละค่ะ กลุ่มที่ได้รับผลกระทบนะคะ เกี่ยวกับบ้านพักตากอากาศเหล่านี้มีอยู่กว่าครึ่งล้านหลังทั่วทั้งยุโรปนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทของฝรั่งเศส เมืองตากอากาศริมทะเลของสเปน หรือหมู่บ้านสวยงามในอิตาลีค่ะ ซึ่งก็มีชาวอังกฤษรวมถึงเพื่อนๆคนไทยสัญชาติอังกฤษนะคะ ที่ลงทุนไว้เพื่อชีวิตหลังเกษียณหรือว่าใช้พักผ่อนจำนวนไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมานะ สหราชอาณาจักรกลายเป็นพลเมืองประเทศที่สามแล้วเนาะ ในสายตาของ EU ก็เลยทำให้สิทธิพิเศษด้านการเดินทางทั้งหมดเนี้ยถูกยกเลิกไปทันทีนั่นเองค่ะ หัวใจของปัญหาที่ทำให้ EU สามารถขู่ที่จะขับไล่เจ้าของบ้านได้ก็คือการนำกฎหมายตรวจคนเข้าเมืองมาตรฐานนี่แหละมาบังคับใช้กับชาวอังกฤษอย่างเคร่งครัดนะคะ นั่นก็คือกฎที่รู้จักกันในชื่อกฎ เก้าสิบ วันภายในช่วง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนั่นเองค่ะ กฎนี้หมายความว่าอะไรก็คือสำหรับพลเมืองอังกฤษนะคะที่เดินทางเข้าสู่เขตเชงเก้นซึ่งครอบคลุมประเทศสมาชิก EU ส่วนใหญ่เนี่ยพวกเขาจะได้รับอนุญาตให้พำนักอยู่ในพื้นที่รวมได้ไม่เกิน เก้าสิบ วันในระยะเวลา หก เดือนนะคะหรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนั่นเองพูดง่ายๆก็คือไม่เกิน สาม เดือนในช่วงครึ่งปีนั่นเองค่ะเพื่อนๆก็ลองจินตนาการดูถึงงบประมาณนะคะเวลา เก้าสิบ วันต่อครึ่งปีที่เราต้องบริหารจัดการอย่างเคร่งครัดนะ มันก็มีเรื่องของความยุ่งยากในทางปฏิบัติก็คือเราไม่สามารถเดินทางไปพักที่บ้านในฝรั่งเศสตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายนได้เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วไง เราจะต้องบินกลับก่อนวันหยุด เก้าสิบ วันของเราจะหมดลงนะคะจากนั้นรอให้ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนจึงจะสามารถที่จะบินกลับไปที่ยุโรปแล้วก็ใช้โควต้าใหม่ได้นั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆที่วางแผนใช้ชีวิตแบบสลับไปมานะคะสลับประเทศเช่นหนีหนาวจากอังกฤษไปพักที่สเปน ห้า เดือนแผนทั้งหมดเนี่ยต้องพังทลายลงทันทีนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถอยู่ในสเปนได้เกิน สาม เดือนต่อครั้งหากไม่ขอวีซ่าระยะยาวเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความไม่สะดวกนะแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับภาระทางกฎหมายนะคะถ้าเกิดว่าไม่ปฏิบัติตามก็ต้องเผชิญกับการถูกลงโทษนั่นเองค่ะคือตอนนี้ต้องบอกว่า EU เขาเอาจริงแล้วนะคะเพื่อนๆทำไมข่าวนี้ถึงกลับมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งๆที่ Brexit เนี่ยก็เกิดขึ้นมานานแล้วใช่ปะ คำตอบก็คือ EU กำลังเตรียมใช้มาตรการทางเทคโนโลยีเพื่อบังคับใช้กฎนี้อย่างเข้มงวดขึ้นค่ะ การขู่ที่จะขับไล่ในข่าวนี้ไม่ได้หมายความว่า EU จะมาเคาะประตูบ้านเพื่อยึดทรัพย์สินนะ แต่หมายถึงการเพิ่มความเสี่ยงด้านกฎหมายให้สูงขึ้นมากต่างหากค่ะสำหรับเจ้าของบ้านพักนะคะที่ยังคงทำผิดกฎหมายการอยู่เกินกำหนดหรือว่า overstay ระบบ อี อี เอส Entry Exit System นะคะที่หมอเคยเล่าให้ฟัง EU เนี่ยกำลังจะนำระบบอิเล็กทรอนิกส์ อี อี เอส มาใช้นะคะซึ่งจะบันทึกวันที่เข้าแล้วก็ออกพรมแดนเชงเก้นอย่างแม่นยำด้วยการสแกนไบโอเมตริกต่างๆทำให้การคำนวณแล้วก็การตรวจสอบ เก้าสิบ วันเนี่ยเป็นไปอย่างอัตโนมัติโดยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไปค่ะซึ่งแตกต่างจากการประทับตาบนพาสปอร์ตแบบเก่าโดยสิ้นเชิงผลที่ตามมาของ Overstay ก็คือหากถูกจับได้นะคะว่าพักเกินกำหนดเจ้าของบ้านอาจถูกปรับเงินมหาศาลค่ะถูกกักตัวหรือว่าร้ายแรงที่สุดก็คือถูกขึ้นบัญชีดำแล้วก็ห้ามเข้าเขตเชงเก้นเป็นเวลาระยะเวลาหลายปีติดต่อกันเลยทีเดียวนะคะ ทำไม EU ต้องทำขนาดนี้ นักวิเคราะห์มองว่านี่คือการแสดงออกถึงการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมค่ะ ในเมื่อรัฐบาลอังกฤษเองก็ปฏิบัติต่อพลเมือง EU ที่ต้องเข้ามาอยู่ในสหราชอาณาจักรอย่างเข้มงวด ในฐานะพลเมืองประเทศที่ สาม EU นะคะ ก็ต้องตอบโต้ด้วยการบังคับใช้กฎหมายของตัวเองเหมือนกันนั่นเองนะคะ เพื่อรักษาบูรณาการของเขตพรมแดนเชงเก้นนั่นเองค่ะ แล้วทางออกสำหรับเจ้าของบ้านหลังที่สองชาวอังกฤษหรือว่าเพื่อนๆที่มีบ้านอยู่ในสหภาพยุโรปคืออะไร ทางเดียวที่จะทำให้พวกเขาสามารถอยู่ในบ้านพักตากอากาศของตัวเองได้เกิน เก้าสิบ วันก็คือการเปลี่ยนสถานะจากนักท่องเที่ยวเป็นผู้อยู่อาศัยระยะยาวค่ะ โดยการยื่นขอวีซ่าประเภท D นะคะ National Visa ในประเทศนั้นๆนั่นเองค่ะ แต่การขอวีซ่าประเภทนี้เต็มไปด้วยอุปสรรค แล้วก็ราคาก็ไม่ถูกเลยนะ เอกสารซับซ้อนค่ะ ต้องพิสูจน์รายได้ที่มั่นคง ไม่ใช่การทำงานในประเทศ EU นะคะต้องมีประกันสุขภาพเอกชนที่ครอบคลุมนะคะ ต้องมีใบรับรองความประพฤติแล้วก็เอกสารอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็จะต้องต่ออายุด้วยนะคะ วีซ่าเหล่านี้เนี่ยจะต้องต่ออายุทุกปีหรือทุกสองปี ซึ่งก็เป็นภาระด้านเอกสารแล้วก็ค่าใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องค่ะ รวมถึงภาระด้านภาษีนะคะ หากกลายเป็นผู้พำนักอย่างเป็นทางการแล้ว พวกเขาจะต้องเข้าสู่ระบบภาษีของประเทศนั้นๆ อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งอาจหมายถึงภาระภาษีที่เพิ่มขึ้นค่ะความยุ่งยากเหล่านี้ก็เลยทำให้เจ้าของบ้านจำนวนมากนะคะ เลือกที่จะตัดใจขายบ้านหลังที่สองทิ้งไป ซึ่งตัวเลขการขายบ้านพักตากอากาศของชาวอังกฤษในฝรั่งเศสแล้วก็สเปน ก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะเพื่อนๆ เรื่องนี้ก็ได้ส่งสารที่ชัดเจนเลยว่าความฝันในยุคก่อน Brexit เนี่ยได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ การเป็นเจ้าของบ้านในยุโรปไม่ได้หมายถึงเสรีภาพในการอยู่อาศัยอีกต่อไป แต่หมายถึงความรับผิดชอบทางกฎหมายที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด นี่เป็นบทเรียนที่สำคัญนะคะว่าแม้แต่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เคยแน่นแฟ้นก็สามารถเปลี่ยนไปเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยข้อจำกัดแล้วก็กฎระเบียบได้ในชั่วข้ามคืนนั่นเองค่ะ หม่อมเองเนี่ยก็เห็นใจญาติแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะที่ต้องเจอเรื่องนี้อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะญาติหม่อมเองก็เดินทางไปกลับตลอดเลยเพราะว่าต้องดูแลบ้านทั้งสองหลังการเดินทางไปกลับในช่วงวัยเกษียณแบบนี้มันก็ลำบากมากเลยนะคะทั้งเรื่องของสุขภาพความเหนื่อยล้าและท้ายที่สุดนะคะพวกเขาจะต้องตัดสินใจขายบ้านจริงๆหรือว่าโอนให้ทายาทรับช่วงต่อก็เป็นไปได้นะคะ เพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ใครที่มีบ้านตากอากาศใน EU แล้วก็เจอความยุ่งยากแบบนี้บ้างหรือว่าตัดสินใจขายบ้านไปแล้วยังไงร่วมแสดงความคิดเห็นกับหมอมาได้นะคะใครที่อยากจะอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับสหราชอาณาจักรแล้วก็ข่าวต่างประเทศที่ใกล้ตัวแบบนี้หม่อมเองก็จะเอามาแชร์ให้ได้ฟังกันแบบนี้เป็นประจำนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากให้กำลังใจหม่อมด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนหม่อมมาโดยตลอดนะวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย